สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K ก็วันนี้ครับเราอยู่กับข่าวสารของกาชา limited นะครับใหม่สิ้นเดือนนะครับ แม่งมาอีกแล้ว limited นะครับนิกาตูยังไม่ได้เลยครับ เปิดกาชาไป 36 ทีนะครับ 6 ดาวใหม่ 0 ตัวนะครับ ถ้าหากไม่มีการจะต้องมาทำข่าวสารลงคลิปนะ ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วอะ <laughs> คือแบบช่วงนี้คือว่าอยากเลิกเหลือเกิน แต่มันทำไงได้อะเล่นมาขนาดนี้เนาะมันเลิกไม่ได้ขอบ่นหน่อยนะครับ แม่งเอ้ย นิกะไม่มาสักตัว 6 ดาวใหม่ยังไม่มาสักตัวเลยอะ โคตรเชี่ยเลย <laughs> มาครับข่าวสารนะครับก็เป็นกาชาของสิ้นเดือนนะครับของกาชาอีเวนต์คิสึนะแกรนนะครับกาชาใหม่ แล้วก็อีเวนต์ของคิสึนะแกรนเนาะของสิ้นเดือนนะครับอีเวนต์ใหญ่นะ ซึ่งใหญ่จริงๆอ่ะช่วงนี้เพราะ limited มันเยอะแล้วก็การทำ damage เนี่ยมหาศาลแน่นอนนอกจากคนจะไม่มีแบบผมนะครับ damage ก็จะน้อยนิดเป็นตดแมวเลยนะ มาครับช่างมาเถอะ เอามาครับ กาชาใหม่ครับเป็นกาชาที่มี6ดาวใหม่2ตัว5ดาวใหม่2ตัวนะครับซึ่งไคโดคือ6ดาว limited ใหม่ ส่วนไอ้เจ้าคันจูโร่คือ6ดาวธรรมดานะครับโอเคดีหน่อยเพราะอย่างน้อยๆก็คือว่ามี6ดาวธรรมดา1 limited 1ตัวนะครับ มันไม่ใช่เหมือนกาชาก่อนที่ไอ้เจ้าบิ๊กมัมคู่ คิดรออันนั้นคือ limited 2ตัวเลยแม่งเวอร์วังอลังการเหลือเกินอันนี้คือ limited 1ธรรมดา1นะครับ กาชานี้ก็จะมาในวันที่17นะครับ17นาฬิกาเมื่อกี่โมงวะ 17.00 ของในเกมเท่ากับบ้านเราก็คือ8โมงเช้านะครับก็คือว่าจะมาในวันที่17 8โมงเช้านะจบในวันที่14ตุลาคม10โมงเช้านะครับก็มาค่อนข้างจะเช้านะ8โมงเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะปรับเวลามั้งให้กาชามาเช้าขึ้นนะครับจาก10โมงเป็น8โมงก็ ไม่รู้ว่าจะเช้าไปไหนอะ <laughs> กาชานี่ครับ rate ออกของใบแดงอยู่ที่ 15% นะครับ แล้วก็กาชานี้มันมี3ตู้ตู้1นี่แหละคือปัญหาตู้1มี limited ครบทุกตัวเลยเว้นนิกะเว้นบิ๊กมัมเว้น คิดรอใหม่ไม่มีแต่ มันมีทุกตัวด้วยของ6ดาวธรรมดา6ดาวธรรมดาทั้งเกมตู้1มีก็คือว่ามีสิทธิ์ออกเป็นตัวละคร6ดาวเก่าๆด้วยอย่างเช่นพวก เซงโงคุเก่าหนวดขาวแดงลูฟี่แดงประมาณนี้ก็มีสิทธิ์ออกด้วยเหมือนกันนะครับ ตู้1คือมี6ดาวธรรมดาทุกตัวในเกมรวมอยู่นะ ก็ถ้าหากเปิดตู้1ก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยเผื่อมันออกตัวละครเก่าๆนะครับ ส่วนตัวใหม่ครับหรือบอกกันว่ากาชานี้มีกาชาฟรีนะครับมีกาชาฟรีให้คุณนะครับเปิดได้1 multi 1ครั้งนะครับซึ่งกาชาฟรีก็จะมาพร้อมกันเลยมาวันที่17นะครับ8โมงจบในวันที่14ตุลาคม10โมงเช้านะครับเปิดได้1 multi 1ครั้ง นะครับ ซึ่งกาชาฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ออกเป็น limited ด้วยนะออกเป็นไคโดด้วยออกเป็นนิกะด้วยนะครับเป็นกาชาฟรีที่ได้ลุ้นนะมีสิทธิ์ออกเป็นนิกะหรือไคโด limited ด้วยนะครับ ตัวใหม่ครับผมได้แปล skill ไปเมื่อวานแล้วเนาะก็จะเป็นไอ้เจ้าไคโดมังกรไฟนะครับ skill ค่อนข้างจะ อลังการงานสร้างนะทั้งกัปตันลูกเรือแล้วก็ skill พวก ซูเปอร์นะครับส่วน skill ของในโหมด PVP คือสีแดงเนาะ สามารถไปฟัง skill กันได้ในคลิปเมื่อวานเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ลิงก์ของคลิปแปะ skill เมื่อวานนะครับแล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าคันจูโร่นะครับผมชอบหน้าตาของไอ้เจ้าสลามไฟนะมันดู มุ้งมิ้งน่ารักยังไงก็ไม่รู้ <laughs> สลามไฟครับคันจูโร่นะครับ ส่วน5ดาวใหม่ครับโอโรจิครับก็สามารถลด cooldown ของ skill ของสายหน้ากากกล้ามใน1 turn ล้าง buff ดีๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับหน้ากากกับกล้าม 2.5 เท่า2 turn buff โจมตี buff เอฟเฟกต์แก้ให้กับหน้ากากกับกล้าม 1.25 เท่า2 turn แล้วก็เปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้วของวานโนะนะครับ skill ดีนะ แล้วก็หัวหน้าเดนจานะครับก็ skill คือ ทำ damage สีแดง 60 เท่าใส่ 1 ตัวล้างเกราะลุ้งเกราะผ่าครึ่งล้างลดโจมตี 5 turn โอ้3อย่างเนี่ย5 turn นะครับแล้วก็เปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้ววาโนะ buff เพิ่มค่า chain 1.1 เท่า 2 turn นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ5ดาวใหม่ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มทั้งคู่นะ ส่วนตู้หนึ่งครับตู้หนึ่งนั้นก็จะเป็นตู้ของไคโดแล้วก็คาจูโร่นะครับก็จะมาในวันที่ 17 8 โมงตู้ 2 มาวันที่ 18 10 โมงตู้ 3 มาวันที่ 19 10 โมงเช้านะครับ จบพร้อมกันคือวันที่ 14 ตุลา 10 โมงเช้านะครับ กาชาตู้ 1 เปิด 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง 8 ครั้ง 13 ครั้ง 18 ครั้ง 23 ครั้ง 28 ครั้งก็ได้ใบแดง1ใบ เปิดครบ 20 ครั้งได้ limited แน่นอน 1 ตัวแบบสุ่มนะครับเปิดครบ 25 ครั้ง rate ออกของใบแดงเพิ่มขึ้นเป็น 50% เปิด 30 ครั้งได้ตัวละคร limited ที่อยู่ใน limited pool นะครับ 1 ตัวนะ ส่วนกาชาตู้ 2 ตู้ 3 จะต่างกับตู้ 1 ตรงที่ว่าเปิดครบ 30 ครั้งในตู้ 2 ได้เป็นไคโดมังกรไฟ 1 ตัว เปิดครบ 30 ครั้งในตู้ 3 ได้เป็นคานจูโร่ใหม่ 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวละครในตู้นะครับ ตู้ 1 ก็จะมีเป็นไคโด และก็มี 6 ดาวของอีเวนต์คิสนาแคลสก็จะเป็นเจ้าเลจู แล้วก็เจ้า X นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะออกได้เฉพาะจากกาชาอีเวนต์นะครับ กาชาตัวไปตัวฟรีไม่มีออกนะ 6 ดาวธรรมดานะครับ ในตู้นี้คือมีครบแหละแต่ที่เขาเพิ่ม rate มาก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเจ้าคันจูโร่เป็น คิคุอิโชนะอิโชนะครับอิโชโรเบนจังคู่โฮล่านะครับหนวดขาว vs หนวดดำควีนม่วงบิ๊กมัมใหม่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี bullet นะเผื่อแบบว่าบางคนอยากได้ bullet นะครับ bullet ตู้หนึ่งมันเพิ่ม rate ออกนะเผื่อผู้เล่นใหม่เห็นหลายคนแล้วถามว่า bullet หาจากไหนครับ แต่ตอนนี้มันไม่มันโหลดไม่ขึ้นวะเน็ตช้าเหลือเกิน bullet ตู้หนึ่งมีนะครับนี่ครับ bullet ครับ ส่วน อ๋อ ตู้หนึ่งมันมี เอ๊ะ แล้วมันจะแยกทำไม อันนี้ก็เป็น6ดาวของ คิสนาแคลสอันนี้ก็6ดาวของ คิสนาแคลสแล้วมึงจะแยกทำไมก็คือว่าตู้หนึ่งมี6ดาวพิเศษของกาชา คิสนาแคลสครบทุกตัวนะครับมีครบเลยนะ แล้วก็6ดาว limited ก็มีครบทุกตัวเลยเว้นนิกะเว้นบิ๊กมัมใหม่เว้น ลอกับคิดใหม่ไม่มีนะครับนอกนั้นคือมีหมดครบตัวนะครับ ส่วนกาชาตู้2ครับ limited ก็จะมีเป็นไคโดโรบินนะครับเอสยามะคิดสีแดงนะครับ6ดาวของอีเวนต์ก็จะมีเป็นโบอาไคโดกลุ่มนะครับ3แม่ลูกโทคินะ ส่วนตู้3ครับ6ดาว limited ก็จะมีเป็นโซโล ลูฟี่ เหลืองนะครับยามาโตะโรเจอร์นะครับ6ดาวอีเวนต์ก็จะมีเป็น พี่เคคู่มิงโก้เปโลนะครับแล้วก็เบสกลุ่มนะครับ6ดาวธรรมดาก็จะมีเป็นคาจูโร่ใหม่นะครับ ตู้ไหนน่าเปิดล่ะ ตู้ไหนน่าเปิดคือตู้หนึ่งมันก็ดีเนาะกับคนที่ limited ยังน้อยหรือตัวละคร6ดาวอีเวนต์ยังน้อยเนี่ยก็เปิดตู้หนึ่งก็ดีเพราะมันมีสิทธิ์ออกทั้ง6ดาว limited ครบเลยเว้นนิกะเว้นตัวใหม่เนาะแล้วก็6ดาวอีเวนต์6ดาวอีเวนต์ก็มีครบทุกตัวเลยก็ถือค่อนข้างจะได้ลุ้นดีมากๆกับตู้หนึ่งนะ ส่วนตู้ 2 ตู้ 3 เหรอ ตู้ 2 ตู้ 3 ผมคิดว่า limited มันดีทั้งคู่เลยนะ ตู้ 3 โรเจอร์ ยามะ โซโล ตู้ 2 ไคโด โรบิน ยามะเอส ซึ่งมันดีทั้งคู่เลยครับ ผมแนะนำอย่างนี้ละกันก็คือว่าถ้าหากคุณต้องการไคโด หรือโรบิน หรือเอสยามะเปิดตู้ 2 ถ้าหากคุณต้องการจะเป็นยามะเดี่ยวโรเจอร์ หรือโซโลเปิดตู้ 3 เนาะ แนะนำประมาณนี้อยากได้ตัวไหนเปิดตู้นั้นๆนะครับ เพราะความอยากความชอบมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนนะครับ ส่วนถ้าหากคุณอยากได้ทั้งหมดเลย ก็เปิดตู้ 1 เพราะตู้ 1 มีทั้ง limited ทั้งหมด แล้วก็อีเวนต์ทั้งหมดเนาะก็ตู้ 1 ก็พอได้ลุ้นแหละ แต่แค่ว่ามันอาจจะลุ้นยากหน่อยตรงที่ว่าตัวละครตู้ 1 เนี่ยมันเยอะมาก ตู้ 1 ตัวละครเยอะนะครับ แต่ก็ได้ลุ้นนะ เพราะมันมีครบทุกตัวนะครับ แนะนำประมาณนี้ครับ และกาชาไคโดควรเปิดหรือเปล่า ถึงจะเป็นกาชาอีเวนต์ก็ตาม แต่ไคโดคือ limited มันก็ได้ใช้งานยาวๆ แต่ไคโดนั้นจะเน้นในด้านของตีบอสใหญ่ซะมากกว่า ในการลงด่านทั่วไปผมคิดว่าอาจจะได้ใช้งานน้อย แต่ตีบอสใหญ่เพื่อทำ damage เป็นหมื่นล้านแสนล้านอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าไคโดเนี่ยเป็นตัวละครหลักๆเลยนะ ที่ช่วยได้นะครับ แต่ยังไงครับผมแนะนำว่าเปิดกาชานิกะดีกว่านะครับ เพราะถ้าคุณยังไม่มีนิกะทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็ตาม นิกะมันยังดูดีกว่าหนึ่งก็คือนิกะมัน buff ได้หลากหลายกว่า การลงด่านหลากหลายกว่านะในโหมดของ PVP ก็เล่นได้มากกว่าด้วย และก็2นิกะมี2ร่างคือเป็น6ดาว6ดาวบวกด้วยเนาะมันก็เลยดูทำให้นิกะมันดูมีประโยชน์เล่นได้หลากหลายมากกว่านะครับ แนะนำ นิกะดีกว่าครับทางผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะ ถ้าหากมีนิกะแล้วจะเปิดเป็น คิดลอบิ๊กมัมหรือเปิดเป็นไคโดดี ผมก็แนะนำเป็นคิดลอบิ๊กมัมดีกว่านะครับ เพราะไอ้เจ้าคิดลอบิ๊กมัมเนี่ย มันดูการใช้งานมันดูกว้างกว่า มันดูได้ใช้ทั้งในโหมดของบอสใหญ่ทั้งในโหมดของธรรมดา และในโหมดของ PVP ด้วยมันดูดีกว่านะ ยังไงตู้หนึ่งคือ นิกะ2คิดลอบิ๊กมัม3คือไคโดแนะนำประมาณนี้ครับ ไคโดไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ แต่แค่ว่ามันดูเน้นในโหมดของบอสใหญ่อันเดียวซะมากกว่านะ แล้วก็อีเวนต์ของคิซึนะแคลสนะครับ ก็จะมาในวันที่ 20 10 โมงเช้าจบในวันที่ 24 3 ทุ่มนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นของหนูยามาโตะมีแบบ super boss นะครับแนะนำว่าก่อนอีเวนต์นี้จะมาหากิวกันอยู่นะครับ เพราะอีเวนต์นี้มันต้องช่วยกันตีนะ ตีคนเดียวไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะ ต้องช่วยกันตีนะครับ มีแบบบอสใหญ่มานะ หากิวกันอยู่นะครับ ก็รอบนี้มีหนูยามาโตะ5ดาว5ดาวบวกแจกนะครับก็ภาพสวยงามนะครับ5ดาวบวกครับยามาโตะ ของอัปเกรดยามาโตะขึ้น5ดาวบวกได้จากหีบสมบัติหีบที่6และก็7แล้วก็จาก quest ของอีเวนต์นะครับ และก็จะมีการแจกเป็นกะโหลกของหนวดขาวคู่กับเมาโก้6ดาวขึ้น6ดาวบวกในหีบที่4 5 6นะครับ หนวดขาวคู่เมาโก้6ดาวบวก มีนะครับแล้วก็กะโหลกของนิกะก็ยังคงจะแจกอยู่นะครับกะโหลกนิกะอันที่8แล้วจะแจกนะครับในหีบที่6นะครับของอีเวนต์นะ ก็ตอนนี้ถ้าหากจะนับจริงๆคืออันนี้คือกะโหลกอันที่8นะครับที่ทางเกมแจกมานะ แต่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่เล่นอยู่ตอนนี้คุณสามารถหากะโหลกนิกะได้แค่2อันนะครับ แค่2อันนะ1จาก Treasure Map เก็บแต้มครบ2ล้าน2จากอีเวนต์นี้เปิดหีบที่6อีก1อันรวมกันเป็น2อันยังไงคุณก็ไม่มีทางเก็บได้ครบ5อันถ้าเกมไม่แจกเพิ่มอีกนะครับ เพราะตอนนี้คือแจกมา2อันนะที่คุณสามารถหาได้ณตอนนี้ อีเวนท์ที่ผ่านมาคือมันจบไปแล้วเนาะ และการอัปเกรดนิกะ6ดาวบวกนั้นมันใช้5อันนะครับ ก็อาจจะมีการแจกเพิ่มเติมอีกก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ ถ้าหากจะแจกเพิ่มเติมอาจจะแจกประมาณแค่อีก2อันเพราะรวมกันทั้งหมดคือ10อันนะ อาจจะแจกแค่เพิ่มอีก2อันอันนี้ก็ไม่รู้สิถ้าแจกเพิ่มอีก3อันคุณก็มีสิทธิ์ได้ครบ5อันนะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นว่าทางลุงบันไดเขาจะเพิ่มให้หรือเปล่าเนาะในการแจกกะโหลกของนิกะ ถ้าหากคุณพลาดแล้วทำไงล่ะก็ต้องรอไปเลย 3-4 เดือนทางเกมถึงจะเอากลับมาขายเนาะกะโหลกนิกะนะครับ6ดาวบวกนะ ยังไงก็หากิวกันอยู่นะครับมันต้องมีกิวนะตีคนเดียวไม่ไหวจริงๆเน้นย้ำเลยตีคนเดียวไม่ไหวนะครับ ส่วนตัวละครนะครับที่คูณแต้มคูณตั๋วนะครับก็จะเป็นไคโด6ดาวใหม่คาจูโร่6ดาวใหม่แล้วก็ไอ้เจ้าดินจาแล้วก็โอโรจิ5ดาวใหม่ตัวคูณแต้มคูณตั๋วมีแค่4ตัวนี้นะ ส่วนนอกนั้นคือไม่ได้คูณแต้มคูณตั๋วแต่มีแค่การทำให้เวลาไม่ตายไวขึ้นแล้วก็มีค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ นิกะ6ดาวบวกหน้าตาประมาณนะครับผมก็ได้แปะ skill เปรียบเทียบมาเนาะว่า ไหนดีกว่า6ดาว6ดาวบวกครับเพราะ6ดาว6ดาวบวก skill มันต่างกันนะ แล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าหนวดขาวคู่กับเมาโก้นะครับ ดูภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เก่งกาจขึ้นด้วยนะ skill เนี่ยมันยังไม่สุดนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีร่างของเวล 150 มาอีก อันนี้คือของเวล 99 นะครับ มันดีเพิ่มขึ้นตรงที่ว่ามันสามารถล้างช็อต ปิดไม้ตายได้ 2 turn แล้วก็ skill ของ เปลี่ยนตัว ล้างช็อตล้างปิดไม้ตายได้ทั้งหมด 1 turn แล้วก็ซูเปอร์เปลี่ยนตัวล้างช็อตปิดไม้ตายทั้งหมดได้ 3 turn นะครับแจ่มมากๆเลยนะ แค่เปลี่ยนตัวล้าง debuff 2 อย่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวเวล 150 มาอีกก็จะดูเก่งกาจขึ้นกว่านี้นะครับ ก็เป็นตัวใหม่เนาะ6 ดาวบวกของหนวดขาวคู่กับ เมาโก้นะครับ แต่ในโหมดของ PVP เนี่ย อันนี้ ทีม ของลูกศรกับกล้ามมันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นเนาะลูกศรกล้ามเนี่ยทีมมันคือยังไงคิดไม่ออกเลย แต่ที่ผมจะติก็คือดูหัวของหนวดขาวครับ มันใหญ่กว่าปกติใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่นะ หัวหนวดขาวของร่างเนี่ย มันดูไม่สมมาตรเลย <laughs> ขอบ่นนิดหนึ่งนะ ก็พวกนี้คือมีแค่การเพิ่มค่าพลังนะครับ ก็อีเวนต์ประมาณนี้ครับก็ถ้าหากนะครับคุณกำลังตามหา ID ดองเพชรราคาถูกๆนะครับเอาไปเปิดกาชากันให้สะใจนะครับผมแนะนำร้านของคุณธเนศนะครับ มีทั้ง ID ของเกม One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush เนาะราคาถูกๆนะครับสามารถทักกันไปได้นะครับซึ่งลิงก์ทั้ง Facebook หลัก Facebook รองและก็เว็บไซต์เนาะสามารถหาได้จากใต้คลิปนะครับผมแปะไว้ให้แล้วเนาะสามารถทักกันไปได้นะครับ ซึ่งราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะแต่ราคาถูกแน่นอนนะครับข่าวสารอีเวนต์กาชาก็มีประมาณนะครับเน้นย้ำเนาะว่ากาชาไคโดมันก็ดีแต่ถ้าหากคุณยังไม่มีนิกะเปิดนิกะก่อนดีกว่าแล้วก็เปิดเป็นคิดรอคู่แล้วก็เปิดเป็นไคโดตามลำดับแนะนำประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมเลยครับอย่างนี้สวัสดีครับ